Oj, oj, oj. Mycket snö. God morgon allihopa.
Kolla Anton.
Ja. โอ้ย จักรยานไม่เห็นเลยนะคะ Cykeln borta. Morgon allihopa, nu är jag på väg på jobbet. Min jättemycket snö här i Volvo. Och se vi kan gå ut. Kan ta bilen ut. โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลายคักขนาดพี่น้องค่ะหิมะ เอ้ยลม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  ว่าหิมะเต็มหน้าบ้านเลยพี่น้องค่ะ เบิ่งหิมะหลังค่ะ Titta på taket. โอ้ยโอ้ยโอ้ย เบิ่งเอารถนี่นะพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ สูงบ่คัก น่ะกวาดหมู่บ้านกว้างบักใหญ่หนึงพุ่นน่ะ โอ้ยหิมะ สูงเกือบครึ่งแข้งพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ได้ย่างเอา จังสีกัน คันบ่กวาดดอก รถติดเด้อนี่ รถติดไปไม่ได้เลยเนี่ย เอ้ยพายุหิมะพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็บ่ได้ให้มันมากรีดอยู่นะ ลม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  ไอ้หน่อยก็บ่เห็นหุงพี่น้องค่ะโอ้ยลม ลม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  นั่นล่ะ ลมพี่น้อง พักลมเนี่ย หนาวโอ้ยเย็นนะ อ้าผู้ไหนมา เออผู้ไหนพี่น้องคะ รถจะออกได้ไหมเนี่ย บอกเอาแนวตักมานำมาสั่น อู้เสียงลมพี่น้องเอ้ย เสียงลม มาพุ่นน่ะ รถออกได้บ่เนาะรถ ถ้าคันนี่ออกเลย สูงขนาด ที่มาหลาย โอ้ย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  เออหนาวพี่น้องลม ลมหนาว ลมหนาวโอ้ยออกได้เปล่า ก็จะยืนถ่ายนี่แหละเด้อ ใส่ถุงมือก่อน ใส่ถุงมือกันพี่น้องค่ะหนาว เอาถอยได้บ่เอา นั่นเห็นบ่ ถอยรถ เราก็ย่านรถเราติด ฮะ ถอยได้บ่ ถอยถอย เออ ไปอยู่ ถอยถอย <coughs> ได้บ่ น่ะเสียงหิมะ เอาบ่ถ่ายว่ะที่ไหนเนาะ เป็นคู่บักใหญ่หนึ่งพี่น้องค่ะ พุ่นน่ะ ไม่ได้เว้าเล่นเด้พี่น้องค่ะ ขอโทษด้วยค่ะ สูงเกือบเครื่องแข้งเลย หนาวพี่น้องเอ้ย ดูแลสุขภาพเลยเด้อ โอ้ย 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 เปิดได้บ่ล่ะ เปิดได้ โอ้ โอ้ พี่น้อง หนาว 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 นะพี่น้อง บรรยากาศของงานเช้าได้อมื้อนี้ 2 โมงเช้าพี่น้องค่ะ อันนี้ก็ได้โมงครึ่ง ออกบ้านแต่โมงครึ่งพี่น้องค่ะ เข้างานเช้า แล้วบรรยากาศพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ เขาบ่ทันได้เกตอยู่ เข้ามาเฮ็ดงานแล้วพี่น้องค่ะ โอ้ย พู้นน่ะ ลมคักลมแน่ พู้นน่ะ ลมคักลมแน่พี่น้องเอ้ย นี่ย้อย โอ้ย พู้นน่ะ หลังคาเต็มเลย ดอกไม้บ่เห็นเลยพี่น้องค่ะ หิมะเต็มเลย เสียงเขาฟัง Varsågod, hej. Ja. Varsågod. Åh. Så jag ska komma med. Stål. ที่ทำงานแล้วพี่น้องค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเด้อ โอ้ย พู้นน่ะ แต่คนจ่มอันเรื่องอันหิมะหลาย <laughs> พายุหิมะเข้า สิมาอีกว่าซั่นเขาว่า ออกข่าวหั่น ออกวิดีโอหั่น วิทยุแม่นล่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้ากันพี่น้อง ที่เก่ามุมเดิมพี่น้อง เอ้า เอาล็อกมานำแมว ใส่เสื้อสองชั้นนะพี่น้อง หนาว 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 ใส่เสื้อสองชั้น มื้อนี้พายุเข้า ใส่เสื้อสองชั้นไปเลย หนาวแฮง พายุเข้า เคยไปลอยกระทงแหน่พี่น้องคะ ใส่ไปลอยกระทง เกือบไปนำกระทง <laughs> เกือบตกน้ำ ผู้ใดเบิ่งจบก็สิได้ฮู้ดอกพี่น้องค่ะ ถ้าดูคลิปจบนี่จะได้เห็นเลยว่าตอนท้ายเป็นยังไง ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะ อีหลีค่ะ เกือบตก ตกลงไปแบบนี้เลยแล้วก็สิแข็งเลยนะพี่น้องเอ้ย หนาว หนาวแฮง โอ้ย เสื้อข่อย ดึงลงกัน เข้างานเช้าพี่น้องเอ้ย ให้มาเฮ็ดหยังบุญแต่เช้าแท้ โตเกือบเขาเศร้านำบ่ทัน ถ้าแม่นติ่งหน่อยๆก็สิไปเลยเด้พี่น้องค่ะ ตกลงน้ำเลย ตัว นึกว่ามันสิบ่ มันเป็นอันพุ่มหญ้าไหมพี่น้องค่ะ มันเป็นพุ่มหญ้าแล้วก็บัดหิมะมันไปตกลงหั้น บางทีมันเป็นน้ำแข็งจักหน่อยบ่ล่ะ บางทีเฮากดลงแฮงหลาย <laughs> ก็สิหัวสักลงหั้น เปียก แขนหม่องนี้เปียก แล้วก็หัวเข่าเปียกพี่น้องค่ะ ได้ไปเปลี่ยนเสื้อ ได้ไปเปลี่ยนกางเกงกับเสื้อกันหนาว คักแน่ เฮ้ย ไปจ้ะพี่น้อง ป๊าดพี่น้อง รีบก่อนเลยค่ะ ไปเฮ็ดงานนำสายมาพี่น้องค่ะ สู้ๆค่ะ